เหมือนสมัยแบบว่าฮอตเลยเนี่ยไม้เต็มหน้าเลย
อ่ะนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยร้อนฉ่าเลยนะครับเมื่อเอ่อเจ้าของฉายาแม่ก็คือแม่พี่ลูกเกดเมทินีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกนะครับถึงประเด็นฮอตเกาเหลาอดีตลูกรักในทีม The Face นะครับน้องโกโก้เนี่ยแหละที่เป็นตอนนี้เป็น มิสแกรนด์ สองพันสิบเก้า รวมถึงข่าวลือนะครับที่บอกไม่กินเส้นกับเจ้าของเวทีกับเจ้าของข่าวที่ผ่านมานะครับพี่ณวัฒน์อิสระไกรไกรศีล จากกรณีที่เธอเนี่ยโทรเตือนน้องโกโก้บอกให้หยุดบูลลี่นางงามโลกอย่างแคทริโอนาเกรย์นะครับแล้วก็เอางี้
แหมพูดชื่อนี้แล้วเกดรู้สึกดีใจจังเลย
ดูฮะ
เกดไม่ได้เจอป้องณวัฒน์มานานมาก
คุณณวัฒน์ค่ะ
โอ้โห
มิสแกรนด์ค่ะพี่เกดค่ะ
เกดไม่ได้เจอป้องณวัฒน์มานานมาก
คุณณวัฒน์ค่ะ
โอ้โห
มิสแกรนด์ค่ะพี่เกดค่ะ
ป้องณวัฒน์เกดรักมากค่ะ
แล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
คนละป้องใช่ไหมคุณ
<laughs> คนละป้องนะก็นี่เลยครับพี่ลูกเกดทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับคิดถึงป้องณวัฒน์จุดนี้เลยครับทำให้หลายคนเนี่ยแซวรวมถึงเพื่อนนางแบบร่วมรุ่นอย่างคุณอุ๋มอาภาศิริด้วยนะที่ไปร่วมงานเปิดตัวละครล็อตใหม่ช่องวันซึ่งเป้าหมายที่พี่อุ๋มค้นหาก็คือพระเอกหนุ่มอย่างคุณป้องณวัฒน์นี่แหละครับ <laughs> พอเจอตัวนะฮะก็คว้ามาถ่ายรูปลง ไอ จี Story แถมกับติด แฮชแท็ก ส่งตรงถึงพี่ลูกเกดพร้อมกับแคปชั่นว่าส่งมาให้เกดหายคิดถึงนะจ๊ะนะครับผมงานนี้เชื่อว่าหลายคนนะฮะก็เข้ามาแซวหลังไมค์กับเจ้าตัวแน่นอนเลยครับ